ผมมั่นใจว่าหลายๆคนก็เคยคิดเหมือนกับผม และสงสัยว่าทำไมหลายๆสื่อมวลชนทำตัวเหมือนกับเป็นกระบอกเสียงให้กับพรรคการเมืองที่เขาฝักใฝ่อยู่อย่างชัดเจน ผมไม่ได้หมิ่นประมาทใคร ผมขอกล่าวตรงๆเลยในสายตาของผมก็คือช่อง 3 ข่าวสดมติชน ช่องวัน 31 Voice TV ประชาไทย และยังมีอีกมากมาย The Standard เป็นต้น ช่องเหล่านี้ทำไมถึงทำตัวอย่างเห็นได้ชัดว่าพยายามผลักดันก้าวไกลและเพื่อไทย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะดูแล้วเหมือนกับไม่ได้ลงตัวกัน แต่ว่าสื่อเหล่านี้ก็ทำตัวอย่างชัดเจน ตอนนี้นะครับผมจะเอาหลักฐานบางอย่างมาให้ดู ว่าทำไมช่อง 3 ช่องมติชน และช่องวัน 31 ถึงทำตัวเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับพรรคก้าวไกล ลองดูวิดีโอนี้นะครับ ที่มาของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจนะครับของคุณธนาธร ก็เริ่มต้นด้วยคุณสรรเสริญจุฬางกูร ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของตระกูลจึง ถึงแม้ว่าท่านจะมีนามสกุลเป็นจุฬางกูรนะครับ แต่ที่มาของท่าน ก็ตามประวัติตรงนี้เลยนะครับ ที่ผม ค้นคว้ามาได้ เป็นลูกชาย ของอาหงและอมวยเหียงนะครับ ซึ่งก็พูดตรงๆก็คือคุณพ่อของตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนั้นมาจากประเทศจีนเป็นดินใหญ่ ก็ได้มาอยู่เมืองไทยนะครับ แต่สุดท้ายก็มีการเปลี่ยนนามสกุลเป็นสองนามสกุลก็คือ ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจและตระกูลจุฬางกูรนะครับ และเมื่อเราไปดูนะครับว่าสองนามสกุลนี้ ถือครองธุรกิจอะไรบ้างนะครับ ในด้านของสื่อมวลชน ทุกคนก็จะไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ช่อง 3 มติชน และช่อง 31 ช่องวัน ถึงได้ มีความ ชัดเจนในจุดยืนของเขาว่าเขาผลักดันก้าวไกล แต่ที่ผ่านมาเราก็สงสัยว่าทำไม ไปค้นคว้าเจอนะครับของมติชนนะครับเคยได้ยินมาแล้วครับว่าธนาธรเป็นเจ้าของ แต่ตอนนี้ก็ได้รู้ความจริงว่าใช่จริงๆด้วย เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในชื่อของเขา แต่ก็แน่นอนแหละครับเขามีอำนาจในการที่จะชี้นำช่องมติชน เพราะคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผู้ถือหุ้นมากอันดับ 2 ของมติชน อันต่อไปก็คือ BEC ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายการทีวีของช่อง 3 นะครับ ก็มีคุณทวีฉัตรจุฬางกูรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุด แล้วก็ยังมีพี่น้องอีก2ท่านที่นามสกุลจุฬางกูรเหมือนกัน ถือหุ้นในสัดส่วนที่มากที่สุดในท็อป 10 ของช่อง BEC นี้นะครับ และก็เหมือนเดิมครับทั้ง 3 ท่านนะครับหทัยรัตน์ทวีสัตย์และณัฐพลตระกูลจุฬางกูรอีก 3 ท่าน ก็ยังถือหุ้นอยู่ในท็อป 10 อันดับแรกของหุ้น ONWE นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นของช่องวัน 31 คราวนี้ทุกคนก็ได้รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร 3 ช่องนี้ถึงได้มีความชัดเจนในการผลักดันไม่เป็นกลาง ไม่น่าล่ะครับ นายกท่านประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยที่แล้ว ทำงานมากมายสื่อ3ช่องนี้ไม่เคยเอามาออกเลย ไม่เคยเลยจริงๆครับ เพราะผมก็ดูอยู่ ไม่เคยเห็นผลงานของลุงตู่มาออกช่องพวกนี้เลย เราพอจะรู้ว่าทำไม มันเป็นวิธีการครอบงำสื่อครับ เหมือนกับของยิวในประเทศอเมริกา ซึ่งประชาชนของเขาเองก็ถูกปิดหูปิดตานะครับ ตอนนี้ก็ยิวก็ถือสื่ออยู่ในที่อเมริกาเช่นกัน คิดว่าเขาเอาวิธีการเดียวกันนั่นแหละครับ มาใช้ที่ประเทศไทย นะครับ ก็เราจะสังเกตเห็นว่าธนาธรพิธาจะมี connection อยู่กับพวกอเมริกาอังกฤษอยู่ และนั่นก็คือว่าทำไมนะครับ ที่แท้แล้วก็มีที่มาที่ไปเหมือนกับเอาโมเดลมาจาก American culture ผู้ใดได้ครองสื่อผู้นั้นก็ได้เปรียบทางด้านข่าวสาร ซึ่งจะบิดเบือนอย่างไรก็ได้ ประชาชนก็จะถูกหลอกได้ง่ายๆ ดังนั้นประชาชนต้องฉลาดในการเสพสื่อนะครับ ชาติศาสน์กษัตริย์คือประเทศไทย ใครคิดร้ายต่อชาติต่อศาสนาต่อพระมหากษัตริย์จะมีอันเป็นไปแน่นอน
Something in your eyes, that sparkle in your smile, girl. Don't you know that I can't get you out of my mind? Come and stay a while. This heart is open wide. Take a look inside. There is only you. How can I tell you the way I feel when I'm so afraid to fall?